สวัสดีครับ บ่าวรันนี่ครับผม
สบายดี สาวตาดำจ้า
คลิปนี้ครับผม บ่าวรันนี่จะพาสาวดำไปเอาต้นกล้วยหอมทอง
ว้าว
ไม้เดิมนะครับ อยู่ที่อำเภอภูพาน
จ้ะ
เราเคยไปเอาแล้วครั้งหนึ่ง ไปปลูกช่วงตอนเราทำบ้านสวนใหม่ๆ
จ้ะ
ไปปลูกแล้ว คืนอยู่ต้นเดียวนะครับ ก็เลยว่าจะไปเอาอีกรอบนึง เพราะว่าช่วงนี้เข้าสู่หน้าฝนเป็นที่เรียบร้อย เมื่อกี้ก็พาสาวดำไปเลาะในเมืองครับผม
<laughs>
จนถึงเวลาบ่าย 3:40 ตอนนี้เดินทางข้ามเขาไปอำเภอภูพานนะครับ
จ้ะ
ก็จะขึ้นไปทางโค้งปิ้งงู จะไหวหรือเปล่า
ไหว
<laughs> ตั้งแต่สาวดำมาอยู่ไทยนะ บ่เคยให้บ่าวรันนี่ขับรถขึ้นโค้งปิ้งงูเลยนะครับ
แม่นจ้า
สิบ่เป็นลมบ่
จั่งว่าสาวตาดำก็แฮงลืมเอายาดมมาซ้ำ
ลุ้นกันครับผม สาวดำจะเมารถหรือเปล่า
<laughs>
ปกติเราจะขึ้นทางโซนเต่างอยเนาะขึ้นภูพาน
จ้ะ
มารอบนี้มาทำธุระในเมือง มาพาสาวดำมาซื้อของ แม่น ก็เลยไปทางนี้ ไป มุ่งหน้าสู่อำเภอภูพาน เดี๋ยวแวะชมวิวเขื่อนน้ำพุงนำ
จ้ะ
ได้ ฝนจะตกหรือเปล่าครับ บนเขาภูพาน มืดครึ้มมาอีกแล้ว
ไปทางพุ้นมีบ่อนถ่ายรูปสวยๆ อยู่บ่
ที่ถ่ายรูปบ่
จ้ะ
มีอยู่ตรงโค้งปิ้งงู
ว้าว
แล้วก็ตรงเขื่อนน้ำพุง
จ้ะ
แม่น มีอยู่สองที่
โอ้โห
นอกนั้นก็เป็นป่าเขาทั้งหมด
<laughs>
แล้วก็มีลิง
ว้าว
อยู่ข้างถนนน่ะ
มีฮอดลิงบ่
แม่น เทือกเขาภูพานมีลิงมีช้างนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าช้างก็บ่ค่อยเห็น
จ้ะ
ส่วนมากมันอยู่ในป่า นานๆ ทีจะเห็นมันเดินริมถนน
จ้ะ
บ่าวรันนี่ก็บ่เคยเห็น
พอดีเลย คันมีบ่อนถ่ายรูปสวยๆ สาวตาดำก็ว่าจะแวะอยู่ เพราะว่าพ่อๆ แม่ๆ บ่ต้องแปลกใจเด้อ มื้อนี้คือแต่งตัวสวย เพราะว่าบ่าวรันนี่เพิ่นตามใจมื้อหนึ่ง พาไปเข้าในเมืองจ้า แต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้ชมเด้
จับดีๆ เด้อ จะขึ้นเขาแล้วเด้อ
อุ้ย
ถนนก็จะเป็นโค้งไปโค้งมาเหมือนงูนี่แหละ
จ้ะ
มันก็จะเลื้อยไปเลื้อยมาแบบนี้แหละ ถ้าคนบ่ชินก็เมารถนะครับ
โอ้
แต่บ่าวรันนี่นี่สบาย
สาวตาดำนี่บ่สบายเด้อ บ่เคยขึ้นเด้อ
<laughs> ยิ่งโค้งยิ่งคักนะครับ คนขับรถนะ เข้าโค้งแรก
อุ้ย บ่าวรันนี่ขับดีๆ ได้ล่ะ
ได้อยู่ครับผม ถ้าฝนตกนะขับเร็วบ่ได้นะครับ
จ้ะ
เพราะว่าทางโค้งมันขึ้นเขาเนาะ มันจะมีน้ำมันนะครับ ล้อมันจะลื่น
จ้ะ
ถ้าฝนบ่ตกนะสบาย
ລົດຄືຫຼາຍແທ້ ເພິ່ນມາແຕ່ໃສນີ້?
อันนี้บ่ เส้นทางไปกรุงเทพมหานครเส้นนี้นะ
ໄປທາງນີ້ບໍ?
แม่น จะไปภาคเหนือลงใต้ก็ต้องผ่านเส้นนี้
อ๋อ
ต้องผ่านเทือกเขาภูพาน
ปึ๊บ ปึ๊บ
อันนี้พระตำหนักภูพานราชนิเวศน์ด้านนั้น
ปึ๊บ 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 ว้าว
นี่ช้างครับผม
ວ້າວ.
เป็นรูปปั้น รูปปั้น
ສາວຕາດຳກໍຄິດວ່າຊ້າງກິນອ້ອຍອີ່ຫຼີ.
บ่แม่นช้างจริงเด้อ ช้างปลอม ช้างปลอม อันนี้จุดชมวิวโค้งปิ้งงูนี่นะ
ວ້າວ.
นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นโค้งหนักมาก
ປາດໂທ້.
โอ้ จับดีๆ เด้อ โอ้
ຫຼັບຕາແລ້ວຕອນນີ້ນະ. ວ້າວ.
จุดพักรถ เข้าห้องน้ำ
จ้ะ
ชมวิวได้ตรงนี้ โอ้
ສາວຕາດຳຢ້ານ.
จอดชมวิวอยู่บ่ นี่รอบก่อนนะ บ่าวรันนี่พาสาวดำมาถึงตรงนี้แหละ
ແມ່ນຈ້າ.
นี่มาถึงจุดชมวิวตรงนี้นะครับ แต่วันนี้จะขึ้นเขาไปเลยนะครับ
ວ້າວ.
จับดีๆ เด้อ นี่มีจุดกางเต็นท์นำได้นี่
จ้ะ.
สามารถกางเต็นท์นอนได้นี่ คักปานหยังเด้อ สบายมาก บ่าวรันนี่ชินแล้ว โอ้
ຕອນນີ້ຮູ້ສຶກວ່າສາວຕາດຳຊິໃຫ້ບ່າວລັນນີ້ຈອດແລ້ວລະ ຮູ້ສຶກວິນວຽນຫົວແລ້ວລະຈ້າ.
อ้าว
ໂອ້ຍ.
เพิ่งจะผ่านมาประมาณ 10 โค้งเอง
ບໍ່ຫວາດບໍ່ໄຫວເດີ້ ມາເສັ້ນນີ້ສາວຕາດຳບໍ່ໄຫວອີ່ຫຼີ.
หมดโค้งแล้ว
ໝົດແລ້ວບໍ?
นอกจากจะเป็นโค้งหลังอำเภอภูพานไปทีนี้นะ
ຈ້າ.
หลังภูพานลงอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์น่ะ โค้งหนักกว่านี้อีก
ພຸ້ນ.
อันนี้นะโค้งนิดเดียว
อ๋อ.
โค้งบ่หนักแล้วครับ อันนี้ศาลเจ้าพ่อเสือ
อ๋อ
บีบแตรเพื่อเป็นสิริมงคลครับ ให้เดินทางปลอดภัย เลี้ยวซ้ายเข้าเขื่อนน้ำพุง ประมาณ 3 กิโล มาถึงแล้วครับ เขื่อนน้ำพุง โอ้โห กว้างมาก มารอบนี้รู้สึกว่าน้ำจะขึ้นเด้อ
ปึ๊บ โอ้ย โอ้โห เบิ่งพู้น กว้างอีหลีเนาะ ซ้ายขวา ป๊าดโต
น้ำจะล้นอ่างหรือเปล่า เขื่อนน้ำพุงก็ลำน้ำพุงจะไหลผ่านอำเภอเต่างอยนะครับ ปีนี้น้ำจะล้นอ่างหรือเปล่า แวะชมวิวไหมเอ่ย
บ่าวรันนี่จะพาแวะบ่
แวะจุดไหนดี
จุดใดก็ได้
เขาเจ้าให้ลงปลาอยู่บ่เนาะ เขาเจ้าให้ตกปลาอยู่บ่ ไป แวะนิดนึง ลงชมวิวให้ก่อนครับผม โอ้ มีแต่ฝูงควายพุ้นน่ะ
ว้าว
คือบ่เห็นคนมาตกปลาเลยล่ะ
เด้ๆ เพิ่นเมือแล้ว
เขาให้ตกปลาหรือเปล่า มีแต่ควายครับผม พุ้นน่ะ
ป๊า คือหลายแท้เนาะ
โอ้โห มีแต่ตัวอ้วน พุ้น ฝั่งนู้นอีก 30-40 พุ้นน่ะ
โอ้
โอ้โห ทุ่งหญ้าเขียวขจีนะครับ มีแต่ตัวอ้วนๆ ครับ พุ้นน่ะ
ป๊า สงสัยกำลังสิกลับบ้าน เอ้ย สาวตาดำอยากได้ควายน้อย
มันไล่เราบ่
สงสัยอยู่
<laughs> อย่ามาไล่บ่าวรันนี่เด้อ มาจอดชมวิวเฉยๆ เด้อ สิบ่ตำตอไม้บ่นี่ โอ้โห ตอไม้เยอะมาก จอดไหนดี
จอดเลย หม่องใดกะ
พอดีเลย บ่มีแสงแดด คักปานหยัง ลงมาเลยครับผม
ว้าว
เป็นไงบรรยากาศ
ว้าว บรรยากาศคือดีแท้ล่ะ
โอ้โห มีแต่ฝูงควายฝั่งโน้นนะครับ เยอะมาก
แม่นจ้ะ
มาช่วงเวลาเขาไล่ควายกลับบ้านพอดี
แม่น
มาดูวิวฝั่งนี้
ป๊าด
นี่ครับผม อ่างเก็บน้ำเขื่อนน้ำพุง โอ้โห ใหญ่คักปานหยังเนาะ
หม่องนี่สาวตาดำเคยมาครั้งหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นครั้งที่สอง
เขาบอกว่าสามารถกางเต็นท์นอนได้
อยู่นี่หั่นบ่
มาบ่สักคืน
ป๊าด เป็นตาแท้ล่ะ
นี่เต็นท์หลังคารถจะมีเด้อ
<laughs>
มาไหมเอ่ย
หรือว่ามื้อแลงเฮามาแวะนอนนี่บ่
<laughs> บ่มีที่อาบน้ำเด้อนะครับ
ลุยเลย
ต้องเอาน้ำถังมา
จ้ะ
โอ้ย ทำเลสวยมากนะครับ ป๊าด บ่าวรันนี่เห็นในกลุ่มนะ เขาเจ้าตกปลาได้ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆ
จ้ะ
แต่ไม่รู้ว่าตกโซนไหนนะครับ โอ้ย วิวสวยมาก แต่ฝั่งนู้นน่ะเป็นโฮมสเตย์
อ๋อ
นู่น ฝั่งนู้นนะครับ มาบ่ สนใจบ่
สนใจอยู่
สักคืนไหมเอ่ย
แต่ว่าต้องมายามหนาว
บ่
แม่น
ยามนี้ก็ได้คักคือกัน
<laughs>
ฝนตกแล้วก็อพยพกลับบ้าน
โอ้
<laughs> ไปเดินไปดูน้ำไป มีปลากระสูบขึ้นอยู่บ่
สาวตาดำได้ยินเสียงฟ้าดังแล้วเด้อ
บ่ โอ้ย แม่น ฝั่งนู้นฝนมาแล้วครับผม
อุ้ย
ฝั่งนู้นอำเภอเมืองนะครับนี่ ฝั่งนี้อำเภอเมือง ส่วนโซนนี้อำเภอเต่างอยนะครับ อุ้ย
ออนซอนตอไม้เนาะ หลายหลาย แต่เก่าคือสิหลายแท้เลยต้นไม้แถบนี้ค่ะ
ต้นไม้เยอะมาก
แม่น
ดูจากตอมาแล้วล่ะ
เบิ่งพู้นจักสิมีเหง้าไม้ดู่ ไม้ประดง ไม้ขะยูง คือสิครบชุดเบิดละแถบนี้
มีบวกปลานิลอยู่บ่
บ่ค่อยมีปานใด
อยากมาตกปลานิลสักคืนเนี่ยเนาะ เบ็ดก็ซื้อเรียบร้อย
<laughs>
แต่บ่มีเวลามาครับผม
มาเลย มาเลย
โอ้โห บรรยากาศดีมาก ไป เดินไปจนถึงน้ำพุ้นละ ล่มอยู่บ่
บ่ล่มจ้ะ
น่าจะขับรถลงมาเลยเนาะ โอ้โห ต้นอะไรนี่
บ่แม่นตอไม้ขะยูงบ่
ตอบักใหญ่นะครับ
ป๊า สาวตาดำก็คิดว่าอีหยังขาวๆ มีหอย
หอยกิบกี้บ่
แม่น
อ๋อ
เนี่ย หอยตัวน้อยๆ เนี่ย
เออ มีหอยกิบกี้เฉย
โอ้ ผู้น้ำขี้ดินก็เต็มกองอยู่
น้ำน่าจะเพิ่งลดนี่นะ
แม่นจ้ะ อู้
บ่มีบ่อปลานิลเลยเนาะ
อยู่นี่ยังบัวเบี้ยอยู่เด้อ หญ้ากำลังขึ้น <laughs> อู้ สวยอีหลีล่ะ
เขาน่าจะเพิ่งปล่อยน้ำนะครับ นี่ น่าจะเพิ่งปล่อยน้ำไม่เกิน 2 วันนี่แหละ
จ้ะ
พูน ระวังหล่นเด้อ
สวยๆ
คักเลยเนาะ โหย วิวสุดลูกหูลูกตาเลยครับ เหมือนทะเลเลยเนาะ
จ้ะ
วันไหนบ่าวรันนี่จะพาไปเที่ยวทะเลเนาะ
มื้อใดล่ะ
<laughs> เก็บตังค์ก่อนครับผม โอ้ย บรรยากาศดีสุดๆ นะ สุดลูกหูลูกตานะครับ ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าพอดี แต่ว่าเป้าหมายของเราก็คือ ไปขุดเอาต้นกล้วยบ้านพี่ภู
จ้ะ
ไม่รู้พี่ภูอยู่บ้านหรือเปล่า โทรมาบอกแล้วล่ะว่าจะมาถึงบ่าย 3 ตอนนี้ก็ 4 โมงกว่าเป็นที่เรียบร้อย ยังบ่ถึงบ้านพี่ภูอยู่ ไป <laughs> ชมวิวนิดนึงนะครับ โอ้ ยังมาตีปลาเลยเนาะ แต่บ่เห็นคนตีปลาเลยนะครับ ไม่รู้เขาเจ้าตกปลาโซนไหน เขาให้ตกปลาอยู่บ่ตรงนี้ ได้ยินแต่พี่ภูบอกว่าสามารถมากางเต็นท์นอนได้นะครับ
ว้าว
ถ้าบ่กลัวผีเด้อ
โอ้
แต่ผีน่าจะบ่มีดอกนะครับ เพราะว่าบ้านเรือนคนก็ใกล้ๆ เอง
จ้ะ
เมื่อกี้กำลังจะไปแล้วครับผม มาแวะดูควายเล่นน้ำก่อน
<laughs>
โอ้โห
ป๊า เบิ่งพากันลอยน้ำแบบสบายใจเลย
กินหญ้าแล้วก็มาลอยน้ำนะครับผม
แม่นจ้า
โอ้ย คักปานหยังเด้อ
มาเบิ่งใกล้ๆ บ่ละนี่
เกิดเป็นควายนี่ก็สบายเนาะ
สบายสุด
กินหญ้าแล้วก็มาอาบน้ำ
แต่ก็บ่สบายปานใดเด้ ได้กินแต่หญ้าบ่ละนี่
<laughs> อย่างอื่นกินบ่ได้เนาะ
จ้า
โอ้ย คักปานหยังนะครับ
ว้าว
หาดูได้ยากเด้อ ควายลอยน้ำนะ
แม่นจ้ะ
พุ้นนะ โอ้ย คักปานหยัง
คักอีหลี บรรยากาศอยู่นี่วิวดีสุดๆ เลย บรรยากาศดี วิวดี ค่ำมาจะมีฝูงควายมาเล่นน้ำอีก บัดทีนี้สุดยอดโลดล่ะจ้า
มานั่งชมดวงอาทิตย์ตกน่าจะสวย
จ้ะ
แล้วก็กินหมูกระทะไปนำ โอ้ย คักปานหยังนะครับ พุ้นนะ
ผู้
โอ้ย เดินทางต่อครับผม ไปบ้านพี่ภูวนัย เหลือ 3 กิโล
อึบอึบ โอ้ย
ช่วงนี้ทุเรียนแกสุกหรือยังเนาะ
ว้าว
พี่ภูแกมีสวนทุเรียนนะครับ
อุ้ย
เรามาตอนนั้นกำลังเป็นดอกเนาะ
จ้ะ
ตอนนี้บ่รู้ว่าสุกหรือยัง ไปลุ้นกัน จะได้กินทุเรียนหรือเปล่า <laughs> พ้อเพิ่นบ่พี่ภู คือบ่เห็นคนล่ะ
ถึงหรือยัง
ถึงแล้วนี่
ฟึบ
อ๋อ เปิดบริการแล้วโรงน้ำ มารอบก่อนยังบ่เปิดให้บริการ
<laughs> เป็นได เห็นคนบ่
คนอยู่ฝั่งนู้น แต่ว่าร้านอยู่ฝั่งนี้
อ๋อ
<laughs> โอ้โห โว้ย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  อย่าหายใจเด้อ บ่าวนี่เด้อ
<laughs> เสร็จ โดนตรวจแล้ว โดนตรวจแล้วตอน
สงสัยได้กลิ่นตุ้งตุย
<laughs> โดนตรวจแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้ มาอุดหนุนร้านกาแฟใหม่ด้วยครับผม
ว้าว
โอ้โห ทำเลดีมาก
เพิ่งเปิดบ่นี่
แม่นจ้า
มารอบก่อนบ่เห็นเลย
เพิ่งเปิดจ้ะ
เพิ่งเปิดล่าสุดวันเสาร์
ว้าว
นี่ ใครมาบ้านหล่ม อำเภอภูพานแวะได้ครับผม
จ้า
มีแต่เมนูแซ่บๆ เด้อ
อู้
เมนูเราอยู่ไหน
สาวดำเอาอะไรดี
ชาไทยก็ได้จ้า
โอ้ ชาไทย
<laughs>
กับแดงโซดาครับ
โอ้โห ลมพัดเย็นสบายคักปานหยัง
บรรยากาศดีเด้อนี่
แม่นจ้า
นี่ คักปานหยังเด้อ
ชอบมาก ตอนกำลังจะปิด
อ๋อ
เล่นฮ้อนดิ เล็กน้อยแล้วก็เที่ยวเนาะ
ไป เมื่อกี้นั่งคุยจนนานครับผม ตอนนี้ก็ 5 โมงครึ่งพอดี
ว้าว
บ่ได้เจอกันตั้งหลายเดือนนะครับ กับพี่ภูพี่บอล
<laughs>
ไป เดี๋ยวออกไปขุดเอาต้นกล้วยนะครับ จำซอยได้หรือเปล่าเนาะ น่าจะตรงนี้แหละครับผม มาเอารอบก่อนนะ
ว้าว มาเทื่อนี้บุกเบิกเบิดแล้วเด้อจ้า
นี่แหละต้นไม้นี่แหละ จึ๊บ
อยู่ไสน้อ บ่าวรันนี่ไปหาจก บ่แม่นลืมถือจกถือเสียมมาแล้วบ่
เสียมพร้อมครับ
<laughs>
อยากได้สัก 10 ต้นนี่แหละ
จ้า
เอาไปเยอะก็บ่มีที่ปลูก
โอ้โห
โอ้ อันนี้คืออำเภอภูพานนะครับ อำเภอภูพานเขาจะปลูกผักขาย
จ้ะ
ผักแล้วก็ผลไม้นี่ จะมีต้นลำไยต้นน้อยหน่าเยอะมาก ส่วนพี่ภูกำลังลงทุเรียน
โอ้
นี่ มาดู มาดู
คักอีหลีจ้า เบิ่งผู้ โอ้ย มารอบก่อนบ่ได้แปนปานนี้เด้ เพราะว่ายังบ่ทันบุกเบิกจ้ะ มารอบก่อนแถบนี้แม่นมีแต่ต้นกล้วยเบิดเลยจ้ะ แต่ว่ามารอบนี้เบิ่ง สงสัยสิลงอันทุเรียนเพิ่มบ่น้อ
แต่โซนบ้านเราน่ะปลูกยาก มันเป็นที่ลุ่ม
จ้ะ
โซนภูพานมันจะเป็นบนภูเขา นี่ นี่มาพี่ โอ้ นี่มาดูนี่
มีหยังน้อ
พี่บอลบอกว่าปลูกข้าวโพดขายนำเด้อ
โอ้โห
นี่ พุ้นนะ
<laughs>
ข้าวโพดกินฝัก
ป๊าด
โอ้ย งามปานหยัง
ออนซอนทำทุกธุรกิจเลย ปลูกทั้งทุเรียน ปลูกทั้งข้าวโพดจ้า
ทั้งมีโรงน้ำ ไม่รู้พี่บอลเอาเงินไว้ไหนเนาะ
<laughs>
นี่ทุเรียน กี่ปีครับพี่นี่ 3 ปี โอ้ 3 ปี ต้นบักใหญ่
โอ้
ไปเลือกเลยต้นไหน
ไป เบิ่ง ได้ย้อนแต่ว่าสวนแปนจ้า คันสวนฮกนี่ปะติโทเลย สาวตาดำนะ เบิ่ง เบิ่งนุ่งเสื้อบ่ได้เหมาะกับการเข้ามาสวนทุเรียนเลยจ้า สาวตาดำก็หวังว่าจะมาเจอหมากทุเรียนจะได้อันอุดหนุน แต่ว่าทุเรียนหากะปลูกไป 3 ปี ต้นเพิ่งใหญ่จ้ะ ยังบ่ทันพร้อมออกหมากออกผลเด้อ อีกบ่โดนได้เห็นแน่นอน พี่เพิ่นว่า นี่ บรรยากาศดีขนาดอยู่นี่ เพราะว่าหม่องนี่อยู่บนภูเขาเด้ อยู่ที่สูงคักอีหลี มาหน้านี่ก็จะบ่เห็นเขาเจ้าปลูกผัก ปกติสาวตาดำมารอบก่อนนะ ในทางเข้ามานะ ป๊า ดโต เพิ่นปลูกผักเต็มเลย ผักบัวละพา ผักบ้ง ผักอิหยังครบสุดจ้ะ ได้จักต้นแล้วเนาะ
กำลังเลือกอยู่ครับ
ป๊าด อย่าเลือกคักหลาย เอาเมือปลูกมันก็สวยทุกต้นนั่นล่ะ เพราะว่าปลูกหน้าฝนจ้ะ
เอาไปรอบก่อนนะ เลือกเป็นชั่วโมง
<laughs>
ไปปลูกตายหมดนะครับ
เฮามาเอาช่วงหน้าแล้งต้นบ่อยากงามปานใดเนาะตอนนั้นเนาะ
อากาศมันร้อน ปลูกบ่ได้
แม่นจ้ะ เบิ่ง บัดนี้มาเอายามนี่นะ ต้นสวยสวย เบิ่งผู้เอาลงขี้ดินนี่คือสิติดคักปานหยัง นี่
บ่าวรันนี่ขุดรากมันไปเลยรอบนี้
คุณพี่
โอ้ กำลังแตกหน่อ
คุณพี่เพิ่นบอกว่าเอาเมือแล้วให้ตัดปลายมัน สาวตาดำคือคิดเสียดายแท้ล่ะ เบิ่งใบงามๆ
ต้องถามคนที่เคยปลูกเด้อ นี่ โอ้
เบิ่งพุ้นจ้า ได้แล้วก็เอาขึ้นรถแล้วพุ้น หากะได้ห้าต้น ไปส่งไว้อยู่รถก่อนเพิ่นว่า โอ้ย ได้ย้อนแต่ว่าทางเข้ามาสบายคักปานหยัง บ่ซั้นละเพิ่นสิได้หม่นป่าออกไปล่ะ เดี๋ยวสาวตาดำย่างไปเบิ่งต้นทุเรียนใหญ่ต้นนั่นก่อน ป๊าด แนมไปแต่ไกลก็สวยสวย เป็นปุ่มเป็นโงน เริ่มออกดอกหรือยังน้อ งามอีหลีจ้ะ เอาไปเอามาตอนนี้สาวตาดำก็เริ่มอยากได้ต้นทุเรียนเมือปลูกอยู่บ้านสวนแล้วล่ะจักต้น คุณพี่เพิ่นบอกว่าต้นนี้นะอายุประมาณ 4 ปีเด้ เบิ่ง สาวตาดำว่า 5-6 ปีต้องได้กินหมากแน่นอน เบิ่งสวยอีหลีนี่ ต้นใหญ่คักปานหยัง เตี้ยๆ ตอกปอกอยู่พอดีปิดหมากสบาย เบิ่งผู้ อันนี้สาวตาดำก็บ่เคยเห็นเด้ อันนี้น่าจะเป็นการมาเห็นอันต้นทุเรียนครั้งที่สอง แบบว่าเป็นสวนหลายแบบนี้เลย สาวตาดำก็บ่เคยไปอยู่สวนทุเรียน ส่วนเอื้อยสาวตาดำแต่ละคนก็ไปอยู่สวนทุเรียนหมดทุกคนแล้วล่ะ เพราะว่าสาวตาดำมีพี่สาวประมาณสามคนจ้า เพิ่นก็ไปหารับจ้างทำงานอยู่สวนทุเรียน เบิ่ง สาวตาดำก็ออนซอนอยู่ที่ได้ไปอยู่อันสวนทุเรียนนะ แต่สวนสาวตาดำนี่บ่เห็นสวนทุเรียน เห็นแต่ภูเขาเท่านั้น เบิ่ง สวยอีหลี เว้าแล้วก็อยากได้ อยากได้ <laughs> เบิ่งนี่ เคยเห็นแต่เขาเจ้าวางหมากมันขายแถวตลาดแถวถนน บ่เคยเห็นต้นมัน เบิ่ง พอได้มาเบิ่งแล้วก็สวยๆ อันนี้บ่ฮู้ว่าพันธุ์อีหยัง ชะนีหรือว่าหมอนทองน้อ นี่ สวยอีหลีจ้ะ ป๊าด เบิ่งพู้นพู้น โจมไปอีกแล้ว รอบสอง <laughs> โจมไปอีกแล้ว ปานน่ะอยากได้น้อยหนึ่ง แบบมาเห็นต้นงามแล้วเหมา ปะติโท
ทำอะไรเนาะ
กำลังว่าจะลักหมากมี่อยู่
พู้น
หอมอีหลีบ่ล่ะนี่
เห็นหมากมี่บ่ได้เลยเนาะ
ป๊าด เบิ่งพู้น หน่วยใหญ่อีหลี
โอ้โห มีทุกอย่าง
โอ้โห มีทุกอย่าง
โซนนู้นน่ะมีต้นเงาะอยู่ประมาณสี่ห้าต้น
แม่นบ่
แต่ยังบ่เป็นผล
อ๋อ
แม่น
เบิ่งนี่
โอ้ย คักเด้อ
ถืกใจสาวตาดำคัก เข้ามาหาเลาะสวน มีเทิงบักมี่ บักเงาะ หมากอันน่ะก็มีเด้ หมากหุ่งดกอีหลี หลายพร้อม
ฝั่งนู้นก็มีต้นลิ้นจี่
โอ้
มีเยอะนะครับ
ว้าว
ที่กว้างมากนะครับ
เป็นจั่งใด พอหรือยังต้นกล้วยบ่ล่ะนี่นะ
เหลือกล้วยไข่
อ๋อ
กล้วยไข่บ่
จ้ะ
เออ กล้วยไข่นี่นะ <laughs> พู้น พี่วอนขุดให้อยู่พู้น
ป๊าด เกิดเพาะแล้วเด้อจ้า
คือเอาหลายแท้ครับ
<laughs>
คือต้นใหญ่แท้ล่ะ
สาวตาดำสิบ่ได้ทยอยเมือปลูกอยู่อันนอนนานำซะบ่
บ่ มีที่ปลูกอยู่บ่
<laughs>
อ๋อ ต้นกล้วยไข่
โอ้โห
ใบก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ต้นลิ้นจี่
ต้นลิ้นจี่
เห็นพี่วอนโพสต์ขายอยู่ปีนี้
อ้าว สาวตาดำคือบ่ได้มาเลยสา
มาบ่ทัน
อ๋อ
เป็นผลเรียบร้อย
เป็นหมากเด้อนี่
แต่ว่าหมดช่วงฤดูแล้วนะครับ
ต้นน้อยๆก็เป็นหมากเนาะ โอ้ย เสียดาย สาวตาดำบ่ได้มาซอย
ไปยกเลย
ไป
พู้นให้พี่วอนขุดให้อีกบัดนี้
พอละจ้า
พอแล้วครับ
อึ๊บ ว้าว เบิ่ง มีแต่ต้นสวยๆจ้า นี่ สวยอีหลี งามคักปานหยัง เพราะว่าหน้าฝนเพิ่นจะสวยเด้อหมากกล้วยนะ
กำลังแตกหน่อ ได้กล้วยไข่ด้วยครับ
พอละจ้า แบกจกแบกเสียมออกก่อนบัดทีนี้
ไปกันเลย ลืมเอามีดมาด้วย
มันอาจจะเปลี่ยน
อ๋อ
เขาก็เลยหยุด 20 สายพันธุ์
สวัสดีค่ะ
ไปกันแล้วครับผม ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
บ้าน เขตตำบลนี่แม่นหมดเลย
เดินทางกลับเต่างอยครับผม ตอนนี้ก็เวลา 6 โมง 28 นาที
ป๊าด กำลังคุยแซ่บบ่
บ่ได้เจอกันนานนะครับ พี่ภูกับพี่บอลก็เป็นพี่ที่ทำงานเก่า
จ้ะ
บ่าวรันนี่เคยขายประกันเมื่อ 3-4 ปีก่อน
จ้ะ
แม่น บ่าวรันนี่เป็นคนขายประกัน ชอบไปนั่งคุยกับคนตลอดนะครับ
<laughs>
ไม่รู้จะอธิบายยังไง พูดไม่ค่อยเก่งนะครับผม
โอ้
เอาไปเอามาก็ลาออกเนาะ ลาออกเปิดร้านกาแฟ
จ้ะ
แล้วก็พักกิจการไป
โอ้
แล้วก็มาเริ่มทำ YouTube นี่แหละ แล้วก็ทำนา ทำไร่ทำสวนช่วงนี้นะครับ
ว้าว
หลายอาชีพ
<laughs>
ไป กลับบ้านครับผม ประมาณ 30 กิโลบ่
จ้ะ
ประมาณนี้แหละนะครับ อำเภอภูพานกับอำเภอเต่างอยห่างกัน 30 ประมาณนี้ ตอนนี้มาถึงอำเภอเต่างอยแล้วครับผม เป็นเวลาทุ่ม 28 นาที วันนี้ว่าจะชวนกินอาหารตามสั่งวันนี้
ว้าว
เพราะว่ากลับเถียงนากับบ่มีกับข้าวครับ
<laughs>
กินตามสั่งนี่แหละเนาะ
จ้ะ
ง่ายดีนะครับ
บ่แม่นเพิ่นปิดร้านแล้วบ่
มาร้านประจำนี่แหละนะครับ ยังเปิดอยู่ครับ ไปสั่งเลย วันนี้เอาคะน้าหมูกรอบ ข้าวผัดหนึ่งจาน
จ้ะ
สองเมนู <laughs> หิวข้าวมากนะครับ ขับรถอ้อมเขาภูพาน ไป
คะน้าหมูกรอบพิเศษไข่ดาว
โอ้ คะน้าวันนี้
อ๋อ
หาไม่ได้เลย
เอาแค่หมูกรอบก็ได้ค่ะ
กะเพราหมูกรอบ
อ๋อ ได้ค่ะ <laughs> พิเศษไข่ดาวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ข้าวผัดทะเลรวม อึ๊บ
สั่งพิเศษให้หรือเปล่า
พิเศษจ้า
โอ้
คะน้าหมูกรอบนะ บ่มีเด้ บ่าวรันนี่ หมูกรอบนะ
บ่
มีแต่กะเพราจ้ะ
กะเพราก็ได้ครับผม
อึ๊บ ป๊าด เบิ่งบรรยากาศในร้าน โอ้ สุดยอด
อันนี้ร้านประจำครับ มาบ่อย มาบ่อย
มาแล้ว มาแล้ว ว้าว เป็นตาแซ่บหลายจ้า
ข้าวผัดกะเพรารวม
จ้า
โอ้ เต็มที่เลยครับ บ่าวรันนี่เป็นเจ้ามือเองวันนี้
<laughs>
พาขับรถเลาะเกือบทั้งวันวันนี้นะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนเช้าก็ไปเลาะในเมืองนะครับ รอบหน้าจะพาไปกินบุฟเฟ่ต์อาหารทะเล
ว้าว
โอ้ บ่าวรันนี่ก็อยากไปคือกัน
<laughs>
มาครับผม กินข้าวเย็นด้วยกันครับ
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
วันนี้ง่ายๆ ครับ วันนี้นะ ทีแรกว่าจะอยู่กินข้าวกับพี่ภูพี่บอล กลัวกลับดึกนะครับ
<laughs>
เพราะว่าเราขับรถข้ามเขากลับมาเด้
จ้ะ
ถ้าดึกไปกลัวอันตราย ก็เลยรีบกลับ รอบหน้าต้องไปสักแต่เช้า
จ้ะ
ไปกินข้าวเที่ยงเอา กินข้าวแลงนะบ่ได้นะครับ ขับรถไกล ขอชิมข้าวผัดหน่อย
ซิมเลย
แซ่บหลาย